สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถสวยจ่าเจตค่ะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับรถตู้ระดับพรีเมียมเลยนะคะวันนี้ค่ะ
พรีเมียม อัลพาร์ดนะ
อัลพาร์ดนั่นเองค่ะ
สีดำนะปี 2016 นะครับ
ค่ะ
เครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่อง 2.5 ค่ะ
ครับตัวไฮบริดนะครับ
ไฮบริด E4 นะคะขับ 4 ล้อค่ะตัวนี้
เป็นตัวท็อปเป็นตัวท็อป ขับ 4ล้อนะ ที่นี่ต้องบอกคนเอาไปสบายใจมากเลยนะครับได้ถูกแน่แล้วได้ดีนะครับการันตีเรื่องชนหนักน้ำท่วมสบายใจเลยนะโอ้โห
ค่ะ ถ้าท่านไหนที่มีงบประมาณนะคะ ถึงระดับนี้นะ จริงๆแล้วต้องมีติดบ้านไว้เลยนะรุ่นนี้ เพราะว่า
ใช่
มันสะดวกสบายอะค่ะ
คนมีเงินเดือน 20,000 30,000 นี่น่าจะ ได้ใช้รุ่นนี้
ควรใช่เป็นแบบครอบครัวขนาดใหญ่ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ
ใช่ ฝากเลยนะครับคันนี้ ราคาก็เบาๆ
ค่ะ
2,100,000 บาทโอ้โห
2,100,000 บาทเท่านั้นนะคะค่ะ
ใช่ครับ 2,100,000 บาท
ปี 2016 นะคะคันนี้
ใช่ปี 2016 เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันเลยโอ้โหมีทุกอย่างมีข้างบนข้างล่างมีล้อแม็กนะมีสเกิร์ต
ค่ะ ค่ะ
สีสวยนะคันนี้ไปเรามาดูรอบคันเลย
ค่ะ
เริ่มจาก ไฟหน้าก็ไม่ต้องบอกเลยมีลูกแก้วแน่เพราะเป็นตัวท็อป
ใช่ โปรเจคเตอร์ค่ะ
โปรเจคเตอร์นะครับ
ค่ะ
โครเมียมสไตล์ไฮบริดเนี่ยจะเป็นสีฟ้า
กระจังหน้าโครเมียม ใช่ กระจังหน้านี่โครเมียมใหญ่เลยค่ะค่ะ
ใช่ไหม ของมาจากโรงงานเลย ไฟสปอตไลท์
ค่ะ
ลิ้นสเกิร์ตก็มาจากโรงงานเลยตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวท็อปนะครับ
เกิดลิ้นมาจากโรงงานใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้างๆก็เป็นประตูสไลด์
ค่ะ
ถ้ารุ่นนี้ถ้าไม่ใช่ประตูสไลด์เนี่ยไม่ใช่แล้วนะ
ค่ะ
ไฮบริดของแท้เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย
กุญแจยังมี2ดอกนะคะมีสำรอง 2 ดอกอยู่ค่ะ
กุญแจ 2ดอกอีกโอ้โห ล้อแม็กเนี่ย ปีอะไรเอ่ยเนี่ย
ล้อปี 20 ค่ะ
โอ้โหปี 20 แม็กขอบ17ยางยังใหม่
แม็กขอบ 17 ค่ะ ยางปี 20
สดมากสดมากเด้งดึงเลยโอ้โห
ค่ะ เด้งดึง
นะครับ รอบคันเรามาประตูก็มีเขาเรียกอะไรนะตัวนี้
ก็คือสามารถกดได้เลยเป็น Smart Keyless Entry นะคะก็คือ
โอ้โห โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย โอ้โห ถ้ามีชนเนี่ยมันจะดังกุกกักกุกกักกุกกัก โอ้โหดูดิครับดูดิครับโอ้โหแล้วปิดเอาปิดปิดเลยปิดเลยปิดเลยโอ้สุดยอดไม่ต้องเปิด
ค่ะ
ไม่ต้องเอามือไปจับนะเนี่ยสไตล์ไฮบริด
ค่ะ
สไตล์อัลพาร์ดของเขาเลยนะ
มีกุญแจใกล้ๆแค่นั้นเองนะคะ
ล้อหลังก็เหมือนกันล้อแม็กเท่าล้อหน้า
ใช่
นะ ถ้าไม่ใช่เท่าล้อหน้าก็แปลว่ายำมาแล้วนะ ที่นี่คือการันตีเรื่องรถแน่นะครับ
ค่ะ
ถ้าชีชนมีน้ำท่วมให้ด่าเลยด่าเลยรถสวยจ่าเจตเนี่ยให้ด่านะไม่มีปัญหา
ค่ะ
โอ้ข้างหลังก็ ไฟท้าย ของอะไรเนี่ยผู้กอง
ค่ะ ไฟท้าย
ของ
LED ค่ะ
ทะเบียนนี่ก็สวยมากเลย ถ้า88เนี่ยของจ่าเจตแน่
รู้สึกว่าจะเปลี่ยน 88 ทุกคันนะคะ
รถทุกคันต้องเป็น 88นะครับ
ค่ะ
นะครับทะเบียนจ่าเจตนะครับแต่ไม่ให้ทะเบียนนะทะเบียนเป็นปกติอ่ะข้างหลังก็โหโครเมียมนะ
ค่ะ นี่ โครเมียมใหญ่เลยค่ะนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะพี่เจต
ใหญ่ใหญ่แล้วก็ข้างในก็สีฟ้า ปีกก็สวยโอ้โห
สปอยเลอร์หลัง
สเกิร์ตหลังโอ้โห
เซ็นเซอร์มาเต็มพิกัดเลยค่ะพี่เจต
มาจากโรงงาน เต็มพิกัดเลยสวยสวยสวย
นี่ตัว E4 นะคะ รุ่นไฮบริดนะคะ
สวย
E4 ค่ะ รุ่นนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ
ใช่
อันนี้สามารถเปิดได้เลยค่ะพี่เจตไม่ต้องกดตรงนั้น
อ๋อเปิด โอ้ยลืมไปเลย
<laughs>
โอ้ เอาเปิด
เป็นระบบไฟฟ้านะคะ
โอ้โห คิดว่ารถ ดากอนไอหรือไอ้วีออสนะเนี่ยโอ้โห
เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ เปิดได้เลย
โอ้โหสุดยอด
ภายในก็สะอาดนะคะ
โอ้โหระบบไฟฟ้า
เบาะสีครีมเนาะ
เบาะกุญแจได้2ดอกด้วย
กุญแจ2ดอกค่ะ
เบาะนี่กิฟนะภายในนี่โอ้โหมีจอมีอะไรเลย นะโอ้โหที่นั่งกว้างขวางมากเลย
ค่ะ
นะสุดยอดไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เวลาปิดก็กดรีโมทได้เลยนะคะไฟฟ้าเหมือนกันเลย
โอ้โหเอากด เอาปิดนะเนี่ยเราปิดก่อนปิดก่อนเอาปิด
ปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหปิดที่มือก็ได้ปิดที่ปุ่มก็ได้
ใช่ มี 2
โอ้โห
กดได้หมดเลย แล้วแต่
สวยมากเลยดูเงาความเงานะครับ เรามาฝั่งนี้เลยนะความสวย
พี่กายมา
โอ้โหเงามากเลยสะเทือนเลยนะเนี่ย สะเทือนมากเลย
ไม่ต้องทำสีใหม่เนาะ แค่ขัดก็สวยเงาแล้วอะค่ะ
ขัดเลยเนี่ยรถไม่มีชนเลยนะครับเดี๋ยวใครออกไปเนี่ยขัดให้เงาวับเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ดูสิ ข้างนี้ก็เปิดได้ไหมเนี่ย
smart keyless เหมือนกัน
โอ้ smart keyless อีกแล้ว
ค่ะ
โอ้โหบิลลี่วิ่งเลยครับบิลลี่เชิญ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 
ด้านบนนะคะ ก็มีโครเมียมตกแต่งมานะคะ
โอ้โห
ดูแบบ
โอ้บิลลี่เชิญเลยขึ้นก่อนเลยจ้า
ดูดีแบบพรีเมียมมากเลยนะคะ
นะครับ
สวยงามมาก
ภายในก็เดินมาโอ้โหอลังการเลยนะครับ
ค่ะ
เบาะ
เบาะมิกกี้เมาส์
โอ้โหเบาะมิกกี้เมาส์โอ้ยน่านั่งมากเลยที่นะ
มิกกี้เมาส์ สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะนะพี่เจตนะ
อ๋อไม่มีการลอยปิดแล้วปิดดูใช้ได้ไหมพังยังโอ้ยังไม่พังครับยังไม่พังใช้ได้
ลองกด
นะครับยังดีตัวนี้มีหรือเปล่าไม่มี
ตรงนี้ไม่มีค่ะ ฝั่งด้านหน้าไม่มีจะเปิดได้เลยใช
อ๋อ ข้างหน้านะไม่มีบิลลี่
่
ข้างหน้าจะสวยอ่ะข้างหน้าจะสวยอ่ะ
ข้างหน้าสี
ข้างหน้าก็สีสวยโอ้โห
สีสวยเลยค่ะ
น้องบิลลี่ยังชมเลย สติกเกอร์เห็นไหมบิลลี่ชี้สติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ครบค่ะ
โอ้โหรถไฟฟ้าเบาะคู่หน้า
ค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Alphard ปี 2016 นะคะ คันนี้ภายในเป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนเบาะก็จะได้เบาะหนังสีครีมนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลย ตัวปรับกระจกนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ตรงแผงประตูค่ะ สวยหรูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ตรงเบาะคนขับนะคะ ก็สามารถบันทึกตำแหน่งMemory Seat ได้ 3 ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็มีปุ่ม Start ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ภายในของเขานะคะ ก็จะดูใหญ่โตนะคะ กว้างขวางนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คอนโซลด้านบนก็จะเป็นหนังนะคะ หนังสีดำเลยค่ะ ถัดมาตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงของเขานะคะ มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลยค่ะ มีเครื่องนำทางนะคะ มี Navigator ให้ด้วยนะคะ สามารถรองรับนะคะ วิทยุ AM FM นะคะ MP3 MP4 นะคะ สามารถเล่นได้หมดเลยนะคะ มีเดียถัดลงมานะคะ ตัวระบบแอร์ของเขาก็จะได้เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ มี2ฝั่งนะคะ สามารถปรับอิสระได้เลยทั้ง2ฝั่งนะคะ ของใครของมันได้เลยค่ะ ถัดลงมาอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นเกียร์นะคะ ตัวนี้ได้ระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ เป็นลายไม้นะคะ แล้วก็ตกแต่งมากับขอบโครเมียมนะคะทำให้ดูหรูหรานะคะ แบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็มีฟังก์ชันนะคะ เป็นระบบเบรกมือนะคะ เป็นไฟฟ้าค่ะ มีเบรกโฮด้วยนะคะ มี eco mode นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ครบครันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ที่เก็บของนะคะ ที่วางแก้วน้ำมี2ฝั่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ สามารถเปิดได้ทั้ง2ด้านเลยค่ะ
ไม่สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านเลย
มาถึงพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปรับเครื่องเสียงได้นะคะ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ ค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมานะคะ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะคะ ด้านบนและด้านล่างค่ะ สวยหรูนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้เป็นพรีเมียมจริงๆค่ะ นี่หน้าจอนะคะ เลขไมล์ของเขาเรือนไมล์ก็เป็นแสงสีขาวนะคะ เลขไมล์ของเขาก็จะอยู่ที่ 189,222 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถใช้งานมา 5 ปีนะคะคันนี้ เป็นรถปี 2016 นะคะ ก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่เนาะ นี่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวควบคุมนะคะซันรูฟนะคะ ด้านบนแล้วก็เปิดปิดประตูนะคะ ควบคุมจากฝั่งด้านหน้าคนขับได้เลยเนาะซันรูฟก็จะมี2ช่วงนะคะ นี่เป็นช่วงด้านหน้า ด้านหลังก็จะมีจอให้ด้วยนะคะ จอให้
มันเป็นนี่น่าจะบังหน่อยนะ
ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีปรับแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังได้ด้วยนะคะ แยกมาเลยนะคะไฟนะคะ ไฟ strip light ของเขานะคะ ปรับได้ 16 เฉดสีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ใครเปิดประตู <laughs> มีผู้ช่วยขายเรานะคะ ช่วยเปิดประตูให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านบนด้านหลังของเขาก็จะมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ สามารถควบคุมจากด้านหน้าได้เลยนะคะ ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นได้เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ รุ่นนี้ปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ
พรุ่งนี้มัน
นี่ตรงกลางนะคะ เป็นที่วางของ วางแก้วน้ำได้ ส่วนด้านหลังนะคะก็ แถวที่2นะคะสำหรับผู้โดยสารก็นั่งได้อีก 2-3 คนนะคะ นี่กว้างใหญ่นะคะ ใหญ่โตหรูหรามากเลยนะคะ สภาพเบาะยังดูสวยอยู่นะคะ นี่เดินทางไกลสะดวกสบายมากๆค่ะ มีที่รองน่องอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะมีปรับ เบาะจากฝั่งด้านหลังได้เลยนะคะ ตัวนี้ เพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ในกรณีที่ด้านหน้าไม่มีคนนั่งนะคะ หรือว่า มีเด็กนั่งอยู่นะคะ เราก็สามารถปรับเลื่อนให้เขาได้เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะ เรามาดูหลังคาสลูปของเขานะคะ ว่าสามารถเปิดยังไงได้นะคะ เดี๋ยวน้องบัดดี้จะสาธิตให้ดูนะคะ สามารถควบคุมจากด้านหน้าได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่สามารถเลื่อนไปได้นะคะ เปิดสลูปขึ้นไปข้างบนได้เลยนะคะ ตรงนี้
หรือเราจะปิดก็ได้
หรือเราจะปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเลยค่ะ นี่ ครบครันนะคะ ใครที่มีงบประมาณนะคะ พอสมควรนะคะ ที่จะสามารถซื้อรถระดับนี้ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะสำหรับ Toyota Alphard รุ่นนี้นะคะ เปิดแล้วนะคะ เปิดประตูจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ น้องบัดดี้ทำเป็นหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
ทำไมเปิดได้แค่ข้างเดียว
ตอนจบแล้วเราจะพูด
ช่วงสุดท้ายนะคะตอนนี้
ช่วงสุดท้ายใครจะคนได้และจะไม่มีใครเอาหรือจะมีคนได้ไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็ต้องเอาเพราะรถดีๆจริงแน่ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอานะครับที่นี่การันตีแน่นะครับมาด่าได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คันนี้ก็ ปีไหนนะรถปี
ปี 2016 ค่ะ
2016
ค่ะ
เครื่องไฮบริด
เครื่องไฮบริด 2.5 ค่ะ
2.5 ประตูไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมดเลยค่ะ
อ๋อมันถือว่าเป็นตัวท็อป
ย้ำราคาอีกทีนึงค่ะพี่เจตคันนี้พี่เจตขายเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
2,100,000 บาทโอ้โห
2,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Alphard เนาะปี 2016
คุยถูกใจประหลาะมาเดี๋ยวจะลดให้
อาจจะลดให้อีก <laughs> แกล้งชมมาก็อาจจะได้ส่วนลดอีก <laughs> ถูกกว่านี้อีก
นะแต่ว่าถูกนะถือว่าก็ถูก คันก่อนนะขายเท่าไหร่ถูกกว่านี้อีก 1.8 ล้าน แต่ตอนนั้นยังไม่ฮิตมันติดปีใหม่คราวนี้เลยต้นทุนตัวนี้ซื้อมาแพง
อ๋อ ซื้อมาแพงต้นทุนสูงขึ้น
สีดำมันซื้อมาแพงคันนั้นสีขาวก่อนหน้านี้
ช่วงนี้เหมือนรถเขาก็แย่งกันซื้อนะ ช่วงนี้แบบใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ
ใช่ ก็ฝากให้ซื้อเลยให้จองเลยนะครับ
ค่ะใช่
การันตีแน่ ถ้าไม่ดี ด่าได้เลยนะ
ท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถทักเรามาได้นะคะทุกช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะคะ
ใช่ให้กด รถสวยจ่าเจต
กดรถสวยจ่าเจตช่อง YouTube
ช่อง YouTube พิมพ์ว่ารถสวยจ่าเจตโอ้โหจะขึ้นเลยทั้งมวย มวยก็เยอะนะ
มวยค่อยขายมวยค่อยขายขายรถก่อน
มวยไม่ขายนะครับมวยต่อยแพ้ชนะเป็นเรื่องของมวยเขาสนุกสนานนะ
ขายรถก่อนขายรถก่อน
เขาเรียกนักศิลปะเรามาขายรถนะ
ค่ะ
ครับ
นี่มาน้าจำได้อันนี้ขายไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แม่ น้องเมลี่บอกขายไปแล้วมันมีเรามี 4-5 คันลูกคันนี้คันใหม่โอ้โหน้องเมลี่
คันใหม่ลูกคันใหม่ค่ะ
เลิกเอา
เขายังจำได้เพราะรถมันสวยเหมือนกัน
รถเอาผาด ค่ะรถเอาผาด
เลยเขายังจำได้เอาผ่านก็ฝาก
เอาผัก
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ช่องรถสวยจ่าเจของเราไว้ด้วยนะคะค่ะ
อ๋อถ้าใครอยากคุย Facebook ก็
เอาผักของพี่โอ
ช่อง
ช่อง Facebook ของเราก็มีให้ทั้ง4สาขาเลยแฟนเพจนะคะ
เพจ รถสวยจ่าเจสาขา
ชะอำสำนักงานใหญ่
ชะอำสำนักงานใหญ่รถสวยจ่าเจสาขา
ค่ะ ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีรถสวยจ่าเจสาขา
โคราชค่ะ
โอ้โหรถสวยจ่าเจสาขา
นนทบุรีราชพฤกษ์ค่ะ
โอ้โหแค่กดแค่นั้นเลยกดไปถูกใจคอมเมนต์หรือจะไม่ด่าก็ตามใจนะแต่ไม่มีด่าแน่เพราะรถเนี่ยขายรถดีแน่การันตีโอ้โหถือว่านะก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเว็บไซต์ก็
www.jajet.com ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ ช่อง LINE แอด
LINE แอดรถสวยจ่าเจตนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่าง
โอเค
ลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยค่ะ
โอเคฝากขอบคุณแฟน
ค่ะ ขอบคุณแฟนเพจ
เพลง แฟนเพจและแฟน YouTube
YouTube ค่ะ
โอ้โห ฝากขอบคุณนะครับเดี๋ยวฝากรถคันนี้นะครับ2,100,000นะครับ
ค่ะ
รถปี16โอ้โห
ค่ะ
เอาผาดนะครับฝากติดตามฝาก จองฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
นะครับ ฝากจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ
อ๋อคลิปหน้า
ค่ะ
ก็ มีมาอีกเรื่อยๆนะครับต้องมีมา
ใช่เดี๋ยว คอยชมเรานะคะว่าจะมีรถคันไหนมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถสวยจ่าเจตด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
รถสวยจ่าเจ